นี่คือเกาะที่โคตรจะเล็กที่มีต้นไม้หนึ่งต้นกับมหาสมุทรอันไกลสุดลูกหูลูกตาและไอ้โง่สองตัวที่ความรู้ Minecraft นั้นแทบจะเป็นศูนย์แล้วก็มีบ๊อบแกะธรรมดาหน้าโง่ตัวหนึ่งซึ่งก็ไม่น่าช่วยสองตัวนี้ทำให้ฉลาดขึ้นหรอกซึ่งเราจะต้องเอาชีวิตรอดพร้อมสร้างเมืองกับทรัพยากรที่จำกัดโดยเราจะมีเป้าหมาย4อย่างด้วยกันโดยอย่างแรกก่อนที่เราไปทำอะไรได้นั้นเราต้องมีชีวิตรอด100วันในโหมด Hardcore ซะก่อนซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแต่ถ้าเป็นไอ้โง่2ตัวนี้อยู่บนเกาะก็ไม่แน่โดยต่อมาเราต้องทำชุดและอุปกรณ์ต้องเป็น full เพชรทั้งหมดอย่างที่3เราจะต้องเปลี่ยนจากเกาะที่โคตรจะเล็กนี้เป็นเมืองให้ได้อย่างที่4จะต่อเนื่องมาจากหัวข้อที่แล้วเมื่อมีเมืองแล้วมันจะไม่มีคนมันจะเป็นเมืองได้อย่างไรเราเลยจะหา NPC แล้วทำให้พวกเขามีงานทำให้ครบผู้คืนชีพใน Minecraft แต่ในเกาะที่ไม่มีอะไรเลยเราจะสามารถหาพวกเขาได้อย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วมาหาคำตอบกับไอ้2ตัวบาทนี่ก็ดีกว่า เมื่อเริ่มมาวันแรกเราก็ได้ทำการตัดต้นไม้ต้นเดียวภายในเกาะและขุดถ้ำใต้เกาะเพื่อจะหาพวกหินมาขยายเกาะในช่วงแรกเพราะดินในเกาะแห่งนี้นั้นน้อยเหลือเกินกับหาแร่ที่จะเป็นอย่างเหล็กกับถ่านในวันแรกพวกเราได้แบ่งหน้าที่โดยผมจะขยายพื้นที่เกาะพร้อมกับฟาร์มไม้ไปด้วยส่วนม้าก็จะไปขุดเหมืองกับหาแร่ในวันต่อมาเมื่อม้าขุดถ้ำไปเรื่อยๆนั้นก็ได้ยินเสียง monster พร้อมกับได้ไปเจอโพรงถ้ำที่มีน้ำขังอยู่เมื่อเราได้ไปสำรวจเราก็ได้เจอโพรงถ้ำขนาดใหญ่ที่มีแร่ล้ำค่าอยู่ในนั้นมากมายแต่ดูจากของที่เรามีอยู่ในตอนนี้แล้วถ้าขุดไปแล้วก็อาจเป็นปุ๋ยใต้ถ้ำนี้ก็ได้วันที่3ผมเลยให้ม้าไปขุดเหล็กแถวทางเข้าโพรงน้ำเพื่อจะสร้างชุดเหล็กได้สักชุดเพราะเราจะได้สำรวจโพรงที่ลึกกว่านี้ได้จะได้ไม่โดนพวกมอนลุมกระทืบตายซะก่อนส่วนผมจะทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของโปรเจกต์นี้โดยการเติมเกาะตัดไม้เติมเกาะตัดไม้สนุกสุดยอดไปเลย <sighs> เมื่อถึงวันที่4มาก็ได้เหล็กมาพอประมาณเราเลยได้ทำชุดเหล็ก1เซตเราเลยได้ไปสำรวจโพรงที่เราเจอที่แค่เห็นจากข้างบนก็รู้แล้วว่าในนั้นต้องมีแร่ล้ำค่าอยู่เยอะแน่ๆแต่ก็น่ามีพวกมอนเยอะเช่นกันเราเลยได้วางแผนให้คนที่มีชุดไปล่อมอนส่วนอีกคนจะไปขุดแร่
กูลงมาแล้วเพื่อน
โอ้โคตรเยอะเลยว่ะ ได้เพื่อนมาร์คเลือดนักสู้อ่ะเลือดนักสู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยเรื่องสู้ไม่ได้มีไม่ค่าแกงแต่กูถือถุงข้าวแกง ไอ้เหี้ยให้กำลังใจกูด้วยเพื่อน ให้กำลังใจกูด้วย
จากนั้นผมก็ได้ไปขุดแร่ส่วนม้าก็ติดกับ monster ไปไม่ได้ขุดแร่มาเป็นเวลา1วันเต็มๆเราเลยได้ขึ้นมาในวันที่5พร้อมกับแร่จำนวนหนึ่งกับจำนวนเลือดที่ใกล้จะไปสู่ขีดเราเลยคิดว่าครั้งต่อไปถ้าเราจะไปขุดเพชรเพื่อจะทำตามเป้าหมายของเราแล้วก็เราควรเตรียมพร้อมให้มากกว่านี้โดยการหาอาหารกับทอดให้เยอะกว่านี้อีกวันที่6ถึง8เราเลยขุดถ้ำใต้บ้านเพื่อจะฟาร์มหินกับดินเอาไปขยายเกาะและสร้างจุดฟาร์มมอนเพื่อจะได้ทำหนึ่งเป้าหมายของเราให้สำเร็จ ในระหว่างวันที่9ถึง17ผมก็ได้เอาดินที่หามาทั้งหมดมาขยายเกาะให้เป็นวงกลม
1 hour later.
ถึงมันจะดูไม่ค่อยกลมก็เหอะซึ่งด้านของผมที่ขยายเกาะก็มีอะไรมากหรอกครับนอกจากหาดินจากรอบๆเกาะแล้วมาใช้ขยายเกาะส่วนทางด้านของมาร์คก็กำลังทำที่ฟาร์มมอนโดยเราจะสร้างฟาร์มมอนเหนือพื้นดินอยู่พอประมาณเพื่อจะทำให้มอนเกิดในพื้นที่ที่เราสร้างขึ้นหลังจากนั้นเราก็วาง slab เพื่อป้องกันไม่ให้มอนนั้นเกิดนอกเหนือจากที่เราอยากให้เกิดแล้วก็จะทำช่องว่างให้สูงมากพอที่มอนจะตกมาเจ็บแต่ไม่ตายเพื่อเราจะได้ last hit มอนแล้วเราก็คงได้ EXP อยู่ท้ายที่สุดเราก็แค่สร้างห้องเกิดมอนมืดๆเพราะวางน้ำให้มอนตกเข้ามาในช่องว่างวันที่17เราก็จะได้สิ่งนี้ ที่จริงไอ้สิ่งที่ผมพูดไปก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าแค่ไปดูคลิปแล้วก็หา AI นิดหน่อย เพราะงั้นก็อย่าไปเชื่อไอ้ตะกี้ให้มาก เมื่อเราได้สร้างเสร็จเราก็ได้ทดลองใช้สิ่งที่เราสร้างขึ้นมา โดยเหตุผลที่เราสร้างที่ฟาร์มมอนขึ้นมา ไม่ใช่แค่เราจะเอาของ drop จากพวกมอนกับ EXP เท่านั้น แต่มีภารกิจหนึ่งอย่างที่เราต้องใช้สิ่งนี้ นั่นก็คือภารกิจที่เราจะต้องตามหา villager แล้วทำให้พวกเขามีครบทุกอาชีพใน Minecraft ซึ่งการทำให้ villager มีทุกอาชีพใน Minecraft มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกครับ ก็แค่ craft กล่องเครื่องมือมา แล้ว villager ที่อยู่ใกล้ก็จะเข้ามาทำอาชีพนั้นเอง แต่สิ่งที่ยากที่สุดนั่นก็คือการหา villager 2ตัวแรกที่จะทำให้เกิดรุ่นลูกรุ่นหลานขึ้นมา ซึ่งเราก็คงหา villager แบบตกกระปีในโลกที่มีแค่เกาะเล็กๆนี้ไม่ได้หรอกครับ เราเลยต้องหาซอมบี้ villager แทน ซึ่งก็มีโอกาสตั้ง 5% ยังไงก็ AFK จนกว่ามันจะเกิดแหละครับ ซึ่งแม่งก็ดูเหมือนจะง่ายแหละครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่แม่งน่ารำคาญที่สุดของโปรเจกต์นี้เช่นกัน เรามาดูกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น หลังจากวันที่ 17 ที่เราได้ทำจุดมอน spawn เสร็จ แล้วก็ได้นั่งรอจนถึงวันที่ 19
1 hour later.
แล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นใช่แล้วครับซอมบี้ villager เกิด แต่เพราะเรานั่ง AFK นานจนเกินไปแล้วไม่ดูจอ มันเลยเกิดทับกันจนเราแยกซอมบี้ villager นั้นยากมากจนสิ่งนี้เกิดขึ้น skeleton ได้เห็นหน้าเรามันเลยยิง แต่มันดันไปยิงติดซอมบี้เลยเกิดเหตุชุลมุนกันข้างใน แล้วก็เป็นอย่างที่คิดครับซอมบี้ villager ตาย เราเลยต้อง AFK กันอีกรอบและต้องขยันมาดูหน้าจอบ่อยๆ เพื่อไม่ให้มันทับเยอะจนเกินไป ซึ่งในระหว่างที่ผม AFK อยู่ ผมก็ได้ติดปัญหาหนึ่งเรื่อง คือเรื่องการ AFK อยู่คนเดียวแล้วมอนนั่นกลับเกิดน้อยลง ซึ่งจากที่ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว มันเกิดอย่างนี้ได้เพราะระบบที่เรียกว่า mob cap ซึ่งถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ ถ้าเล่นกัน 2 คนแล้วไม่ได้อยู่พื้นที่ใกล้กัน อัตราเกิดมอนของเซิร์ฟจะโดนแบ่งเป็นครึ่งต่อครึ่ง ถ้า mob cap ของเซิร์ฟอยู่ที่ประมาณ 70 ตัว ก็จะโดนแบ่งคนละ 35 ตัวทำให้ฟาร์มมอนที่เราสร้างนั้นเกิดน้อยมากทำให้อีกคนนั้นต้องมายืน AFK ฟาร์มมอนด้วย ง่ายๆก็คือถ้าเราจะหาซอมบี้ villager ให้เร็วที่สุดทั้งคู่ต้องมายืน AFK อีกคนจะไปขุดเหมืองทำฟาร์มอะไรก็ไม่ได้ ง่ายๆนะครับ รอยาวไป เมื่อถึงวันที่ 24 เราก็ได้เจอผู้โชคดีตัวที่ 2 เราเลยได้เคลียร์มอนแล้วแยกเขาออกมา และด้วยการที่เรา AFK นานเกินไปหรืออะไรก็ไม่ทราบพวกสัตว์ก็ได้ spawn มาในเกาะของเรา เป็นจำนวนที่เราสามารถเอาพวกมันไปผสมพันธุ์ได้ ยกเว้นตัวที่เราต้องการมากที่สุดอะนะ เพราะเราจะได้เอาหนังของมันมาทำสมุด enchant แต่แม่งกลับเกิดตัวเดียว ขณะที่ตัวอื่นแม่ง spawn 2-3 ตัว ผมบอกเลยว่า ขอบคุณนะ ทีหลังไม่ละ 2 วันต่อมา ในสุดอีกตัวก็ได้ spawn มาสักทีโดยสิ่งที่เราอยากทำต่อไปก็คือการรักษาซอมบี้ villager ให้เป็น villager ธรรมดา โดยเราจะต้องมีแอปเปิลทองกับยา weakness ซึ่งแอปเปิลทองมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกครับ แค่เอาแอปเปิลทองมา craft กับทองก็ได้แล้ว แต่ไอยา weakness นี่อย่างต่ำก็ต้องไปลง Nether เพื่อจะได้ craft ที่ปรุงยาได้ แต่มันมีวิธีการที่เราไม่ต้องไปลง Nether ด้วยซ้ำเพื่อเราจะได้เอายา weakness แต่พวกโง่2ตัวนี้ไม่รู้ เพิ่งมารู้ตอนที่เราลง Nether แล้วหาของกันมาครบกันหมดแล้ว เดี๋ยวผมค่อยบอกพวกคุณแล้วกันว่าทำยังไง กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะไปยัง Nether นั้น เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกันสักหน่อย เพราะแค่ตอนเราอยู่ในโลกปกติเราก็แทบจะไม่รอดกันอยู่แล้ว เราเลยจะหาชุดเพชรใส่เพื่อจะได้ทนมือทนตีนมอนใน Nether มากขึ้น ในช่วงเวลาวันที่ 27ถึง28 ผมเลยได้ฟาร์มอาหารกับพอตให้ได้มากที่สุดเพื่อเราจะได้ไปขุดแร่ในเหมืองได้นานๆ โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องทรัพยากร แล้ววันที่ 29 ก็มีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ใช่แล้วครับ กูตาย แต่ไอสัตว์มันไม่ใช่ความผิดกูซะหน่อย เซิร์ฟแม่งอย่างกาก พวกคุณดูสิครับ กันก็กันอยู่ อยู่ก็ไก่ งั้นครั้งนี้ผมบอกเลยว่า กูไม่นับ วันที่ 30 ผมเลยได้ขึ้นมาปลูกข้าวกับหาอาหารเพิ่ม แล้ววันที่ 31ถึง32 เลยได้ไปขุดเพชรเพิ่ม เมื่อขุดไปเรื่อยๆพวกเราก็เริ่มขี้เกียจตามหาเพชรตามซอกเหมืองแล้วเราเลยคิดจะหาเพชรที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยการขุดให้ลึกที่สุด แล้วขุดแม่งทั้งแถบเลยถ้าง่ายๆก็ขุดแบบลิง เมื่อได้ขุดหาเพชรจนลืมวันลืมคืนได้สักพักแล้วก็ได้เพชรพอสำหรับทำชุดเพชรและอุปกรณ์สำหรับเราสองคน วันที่ 39 เราก็ได้ทำภารกิจแรกนั้นเสร็จ นั่นก็คือทำชุดและอุปกรณ์เป็นเพชรทั้งหมด เมื่อเราได้เตรียมพร้อมเท่าที่เราจะทำได้ เราก็ได้ไปขุด obsidian เพื่อเราจะสร้างประตู Nether จากนั้นเราก็ได้เข้าสู่ Nether โดยเราจะมาหวนภารกิจที่ทำให้เราต้องมาในที่แห่งนี้อีกรอบ โดยเราจะมาที่แห่งนี้เพราะเราจะหาของที่ craft ที่ปรุงยา โดยจะมีแท่ง blaze และเห็ด ซึ่งที่จริงเห็ดมันก็ไม่ต้องใช้อะไรหรอกครับ ผมไปจำมาจากที่ไหนสักที่ที่คิดว่า base ของยาทุกยาต้องใช้เห็ดก่อน แต่ยา weakness นั้นไม่ต้องใช้ งั้นก็ช่างมันละกัน โดยพวก blaze จะมีจุด spawn แถวปราสาทใน Nether ซึ่งการมาใน Nether ครั้งนี้ก็แค่มาหาแท่ง blaze แล้วก็กลับบ้าน มีแค่นี้ง่ายๆ easy easy แต่การหาปราสาท Nether นี้แม่งใช้เวลาโคตรละนานกว่าจะเจอ กว่าจะเจอก็ปาไปวันที่ 45 ซึ่งก็ใช้เวลา 6 วันเต็มๆ เมื่อเราได้เข้ามาในปราสาทสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือหาเห็ด ซึ่งแม่งก็ไม่ได้ใช้ งั้นก็ช่างมันละกัน สิ่งที่เรากำลังตามหาต่อมาก็คือจุด spawn ของพวก blaze ที่แป๊บเดียวก็หาเจอแล้วเยอะซะด้วย ซึ่งเราก็ได้ยืนฟาร์มไปสักพักหนึ่ง ซึ่งมันก็มีบางช่วงที่เกือบทำให้เราไปสู่ขีดอะนะ จนสักพักมัน drop ของที่เราต้องการออกมาเราก็ได้กลับบ้านของเรา ซึ่งก็ดูเหมือนแป๊บเดียวเลยครับ แต่การวิ่งไปเรื่อยๆโดยไม่รู้จุดหมายนี้มันก็ทรมานใจเหมือนกัน มากลับเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า ต่อมาวันที่ 46 เราก็ได้ทำการปรุงยา แต่เดี๋ยวก่อน ส่วนผสม weakness มันมีตาแมงมุมเชื่อม ซึ่งต้องใช้อ้อย แต่เกาะของเราไม่มีเลย ตอนนั้นผมบอกได้คำเดียวเลยว่า ชิบหาย ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาว่ามันจะมีวิธีไหนที่เราจะได้อ้อยนอกเหนือจากจุดที่มันเกิดอยู่แล้ว โดยเราได้ข้อมูลมาว่ามันจะมีโอกาสเกิดตาม loot chest หรือกล่องที่มัน drop ตามลานกับเหมือง หรือซากปรักหักพังต่างๆ และโอกาสที่แรกในพ่อค้าเล่สู้วิธีนี้ก็ตัดไปได้เลย เพราะเล่นมาจะครึ่งโปรเจกต์อยู่แล้ว แม่งก็ยังไม่เกิดให้สักตัว ซึ่งเราจะเลือกวิธีเป็นไปได้มากที่สุด นั่นก็คือการตามหา loot chest ตามเหมืองกับหาตามซากเรือ ผมเลยได้ฟังเสียงมอนในแถวทางเข้าถ้ำที่เราขุดเพื่อเราจะได้ขุดแล้วไปดูว่าเรายังไม่ได้สำรวจที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า และแล้วเราก็ได้เจอจุด spawn ของแมงมุม และได้ภาวนาให้ไอ้กล่องโง่ๆนี่มีของที่เราต้องการ และมันก็มีจริงๆด้วย แต่ถ้าคุณเล่น Minecraft มาอย่างยาวนานแล้วก็พวกคุณก็น่าจะรู้นะครับว่าไอ้อ้อยหรือ sugar cane patch ใหม่มันไม่ drop ตามกล่องหรือ loot chest แล้ว งั้นครั้งนี้พระเจ้าคงให้เราเพราะเราเป็นคนดีละมั้ง แต่ผมสงสัยว่าถ้าเราไม่เจอไอ้อ้อยหรือ sugar cane นี่จะเป็นอย่างไร ผมเลยไปหาข้อมูลกับคนที่เล่น challenge นี้มาก่อนทำให้เราได้รู้ว่าที่จริง เราไม่ต้องไป Nether ด้วยซ้ำใช่ครับ ตั้งแต่วันที่ 39ถึง45 นั้นเปล่าประโยชน์ เพราะมันมีเทคนิคอยู่โดยการรอ witch เกิดที่ฟาร์ม monster ที่เราสร้างขึ้น ซึ่งโอกาสมันเกิดน้อยกว่าซอมบี้ villager อย่างมาก จนพวกเราไม่คิดว่ามันจะเกิดได้ หลังจากที่มันเกิดนั้นเราก็แยกมันออกมา แล้วเราก็จัด protection ให้ซอมบี้ villager อยู่ตรงกลางระหว่างเรากับ witch เพราะ witch มีโอกาส 25%ที่จะขว้าง potion weakness หมายเหตุผลของ weakness นี้สามารถนำไปใช้ในการรักษาชาวบ้านซอมบี้ได้ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ อะไรที่แล้วก็แล้วกันไป ต่อมาวันที่ 47 เราเลยได้ทำยา weakness โดยการเอาขวดที่ใส่น้ำเปล่าใส่เข้าไปในแท่งปรุงยา แล้วเอาตาแมงมุมเชื่อมมาเป็นวัตถุดิบ แล้วก็จะได้ยา weakness มา แต่เราจะเอาไปใช้ไม่ได้ เพราะเราก็คงให้ซอมบี้ villager ดื่มเองไม่ได้หรอกครับ เราเลยต้องใส่ gunpowder เข้าไปทำให้เป็นยาที่ปาได้หรือ splash potion จากนั้นเราก็ได้ทำแอปเปิลทองมา และแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึง เราได้ทำการรักษาและเอาพวกแม่งลงมายังข้างล่างจากจุดฟาร์มมอนแต่ไม่รู้ว่าอะไรไอ้พวกโง่2ตัวนี้ไม่ได้ดู villager ให้ดีเลยทำให้พวกแม่งเป็นซอมบี้กันอีกรอบเราเลยเสียเวลาวันที่47ถึง19ไปฟรีๆเพื่อทำให้มันเป็น villager ธรรมดากันอีกรอบหลังจากที่เรารักษาเสร็จเราก็ได้ทำที่ปลอดภัยให้อยู่ ปลอดภัยอยู่ มั้งโดยการทำฟาร์ม villager ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรก็แค่ทำเตียงให้พอกับจำนวนของพวกมันกับวางเผื่อ1อันสำหรับลูกๆของมันและให้ขนมปังแล้วก็รอสักพักแล้วก็ได้ทาสเพิ่มมาอีก1ตัว <coughs> ผมหมายถึงพลเมืองนะดูวันที่50ถึง57ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากเพิ่มพลเมืองของเราให้มากขึ้นเพื่อจะได้รองรับอาชีพทั้งหมดของ Minecraft ในช่วงระหว่างวันที่50ถึง57นี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับด้วยการฟาร์มของจากพวก villager และหาของมาแลกเป็น emerald เพื่อจะเอา emerald มาแลกเป็นบล็อกหนังสือจากบรรณารักษ์ villager อีกต่อหนึ่งแล้วก็หาของมา craft กล่องอาชีพของพวก villager และในวันที่61ผมก็ได้ craft กล่องอาชีพมาได้ครบทุกอาชีพแล้วก็สำเร็จไป2ภารกิจของโปรเจกต์นี้แล้วส่วนสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือการฟาร์ม emerald จากพวก villager เพื่อทำให้เรา enchant อุปกรณ์ได้เพราะมันจะช่วยเราให้หาทรัพยากรในการทำเกาะง่ายขึ้นเพื่อเปลี่ยนจากเกาะนี้กลายเป็นเมืองตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้โดยระหว่างวันที่62ถึง64ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกครับก็แค่หาของไปแลก villager เป็น emerald ไปหาแร่พร้อมฟาร์มเวลไปด้วยหา enchant พวกอุปกรณ์ต่างๆเมื่อถึงวันที่65ผมก็หาทรัพยากรที่จะมาขยายเกาะโดยการขุดดินขุดหินขุดดินขุดหินมันก็มีแค่นี้แหละครับวนไปจนถึงวันที่68ในระหว่างนั้นมาร์คก็กำลังสร้างบ้านหลังหนึ่งให้ villager อยู่เมื่อมาถึงวันที่69ผมก็คิดจะสร้างอะไรบางอย่างผมเลยตัดสินใจสร้างโรงตีเหล็กเพราะมีหลายอาชีพที่เกี่ยวกับโรงตีเหล็กผมเลยคิดที่จะทำให้โรงตีเหล็กมันใหญ่ๆหน่อยเพื่อที่จะรองรับได้หลายอาชีพแต่ดูเหมือนว่าผมจะสร้างใหญ่เกินไปหน่อยเลยใช้เวลาสร้างถึง5วันเต็มๆโดยผมจะสร้างข้างหน้าเป็นเหมือนจุดหลอมเหล็กแล้วก็ทำในบ้านเป็นบ้านสี่เหลี่ยมเป็นสิบเป็นสิบผมรู้ครับมันดูโง่ก็คนไปทำได้แค่เนี้ยจะเอาอะไรมากแล้วเหตุผลที่มันใช้เวลาถึง5วันเป็นเพราะว่าจุดหน้าบ้านที่เป็นจุดหลอมเหล็กนั้นผมได้ใส่ลาวาลงไปแล้วก็เกิดเหตุขึ้นนิดหน่อยและในระหว่างที่ผมกำลังทำโรงตีเหล็กอยู่นั้นมาก็ได้ทำท่าเรือเสร็จแล้วเช่นกันเมื่อมาถึงวันที่75มาก็ได้จัดสรรปันส่วนสภาพเกาะใหม่ส่วนผมก็หาทรัพยากรโดยการตัดตัดปลูกปลูกตัดตัดปลูกปลูกจนถึงวันที่80ผมก็ได้ทำการสร้างห้องสมุดเล็กๆโดยจะได้รับแรงบันดาลใจจากห้องสมุดยุคกลางที่ยุคนั้นจะมีห้องสมุดที่อยู่ในโบสถ์และยังมีศาสนาเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยส่วนมากคนที่จะเข้าถึงหนังสือได้นั้นจะเป็นพวกนักบวชและพวกเขายังมีหน้าที่คัดลอกหรือเก็บรักษาต้นฉบับไว้อีกด้วยตัวเหตุผลที่เอาเป็นห้องสมุดในโบสถ์ก็เพราะที่แห่งนี้เราได้เก็บที่ enchant เอาไว้และหนังสือที่อยู่ที่นี่ก็เปรียบเหมือนคัมภีร์ต่างๆที่เก็บไว้ในสถานที่แห่งนี้ถึงผมจะพูดที่มาที่ไปดูดีแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วมันก็มีแค่ส่วนหน้านะที่พอคลับคล้ายคลับคลากับโบสถ์อยู่บ้างเพราะครั้งนี้ผมจะทำไม่ใหญ่มากเพราะเล็กขนาดนี้แล้วขนาดวางบล็อกหนังสือทั้งหมดที่เรามีอยู่ห้องสมุดยังดูว่างๆอยู่เลยหรือจะให้พูดง่ายๆก็ใช่ครับกูขี้เกียจไปหาบล็อกหนังสือเพิ่มแล้วและท้ายสุดเราก็จะวางเตียงและที่ทำงานของบรรณารักษ์เอาไว้ใกล้ๆกันเพื่อที่เขาจะได้ทำงานที่เขาชอบไปตลอดกาลในระหว่างที่ผมเริ่มทำห้องสมุดจนเสร็จไปและวันต่อมามาร์คก็กำลังสร้างกังหันลมและฟาร์มใหม่เสร็จพอดีผมเลยเอา bone meal มาหาดอกไม้เพิ่มเพื่อที่ผมจะได้ย้อมสีขนแกะเพื่อเอาไปทำตลาดของหมู่บ้านนี้ในขณะวันที่ 87-88 ผมก็ได้สร้างตลาดกลางเกาะขึ้นมาในด้านของมาร์คก็กำลังย้ายประตู Nether พร้อมตกแต่งโดยบล็อกที่อยู่ใน Nether วันที่ 89 ผมก็ได้ craft torch กับตะเกียงมาเป็นจำนวนมากเพื่อมาไล่ปราบพวกเกาะไม่ให้มอนเกิดวันที่ 90 ผมก็ได้ทำน้ำพุตรงพื้นที่ว่างๆตรงหน้าบ้านแต่เพราะมันต้องคำนวณการไหลของน้ำเป็นไปตามที่เราต้องการเลยใช้เวลา2วันเต็มๆในการทำและพวกเราก็ได้ทำเรือมา1ลำเมื่อถึงวันที่ 92 มาร์คเลยได้ทำต้นไม้ต้นใหญ่ ซึ่งมาร์คก็จะเป็นคนทำไป ส่วนผมก็จะไปหาพวกไม้กับใบไม้มาให้ ซึ่งก็ใช้เวลาทำ3วันในการทำต้นไม้ใหญ่ ซึ่งวันที่ 95 เราเลยได้ต่อเติมบ้านของพวกเราที่พวกเราอยู่โดยเติมหลังคาเข้าไป แต่บ้านของเราตอนแรกมันไม่ได้คิดว่าจะทำหลังคากันอยู่แล้ว สภาพใส่หลังคามันเลย <laughs> เบี้ยว เราเลยใช้เวลาในการดีไซน์กับการทำเป็นเวลา 2 วัน วันที่ 98 เราเลยคิดจะทำลายฟาร์มที่เราไม่ใช้แล้วออกไป เมื่อมาถึงวันสุดท้ายนั้นก็คือวันที่ 99 เราเลยได้เช็คความเรียบร้อยของเกาะและสถานที่ต่างๆที่เราได้ทำขึ้นมา เมื่อเราเช็คหุ้นส่วนของเกาะว่าเรียบร้อยดีแล้ว เราก็ได้นอนจนถึงวันที่ 100 และนั่นก็คือจุดจบของโปรเจกต์นี้ ซึ่งนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราและการเล่น Minecraft จริงจังในเกือบรอบ 10 ปีทำให้ความรู้บางอย่างใน Minecraft ที่พวก 2 ตัวนี้ควรรู้เนี่ย แม่งไม่รู้ ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นโปรเจกต์แรกที่ดี เพราะเราเริ่มจากแทบไม่มีอะไรเลย จนเราหาของมาสร้างเมืองได้ทำให้เราได้ความรู้พื้นฐานต่างๆของเกมนี้ไปด้วย ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นโปรเจกต์อะไร ผมก็ไม่อาจทราบ อาจเจอกันเร็วๆนี้ มั่ง ใครชอบก็กดไลค์แล้วไม่ต้องแชร์ ของดีขนาดนี้ก็เก็บไว้ดูคนเดียวสิ จะแบ่งให้คนอื่นดูทำไม